ครับวันนี้ผมจะมาสอนเขียนค่าวยาวนะครับ วันละบทสองบทนะครับ <laughs> วันนี้มา ถึงบทที่อ่านบทย่อยนะครับ บทย่อยที่สิบแปด สิบเก้าแล้วนะครับ แต่ว่ามันเป็นบทที่อัน อ่าสิบหกและสิบเจ็ดนะครับมาวันนี้เอามาสอง อ่าสองบทย่อยนะสองบทย่อยนะครับก็เฮามาละกอยแล้วครับ อันผมเองนี่ผมอ่านของค่าวหงหินและค่าว สี่บทของท่านพญาพรหมนะครับหลักการเพิ่นก็คือเจ็ดตัวเตียวสามตัวเลี้ยวบ้านหลังบ้านหน้ามามัน ก็คืออย่างนี้นะมาก็เน้นวรรคหนึ่งนะวรรคหนึ่งนะวรรคหนึ่งวรรคหนึ่งวรรควรรคสามวรรคสามมาเน้นเน้นเน้นให้มันเป็นสามกำไปก่อนนะครับอ่าถ้าสมมุติว่า มันอธิบายความมาชัดก็อนุโลมมาเป็นสี่กำได้มันก็เหมือนคล้ายกับก่อนแปดตลาดในภาคกลางนะครับ <laughs> เพิ่นบอกว่าบาทมันมีแปดกำเออ ถ้าอธิบายความมาชัดก็เพิ่นอนุโลมมาเป็นเก้ากำได้เออโอเคนะครับอันนี้คือฉันทะอัน อ่าที่เพิ่นเอากำหนดมาตั้งแต่โบราณนะครับเข้ามาดูฉันทลักษณ์เลยนะครับ อันปกติแล้วอัน อ่าค่าวเพิ่นจะเขียนเป็นบทย่อยๆบทย่อยๆในบทใหญ่นะครับบทย่อยๆก็คือเนี่ยเนี่ยบทย่อยๆนะบทที่แปดบทที่เก้าเนี่ย อัน อ่าเปิ้นหนึ่งบทมันบทย่อยๆเนี่ยมันจะมีสามบาทนะครับบาทหนึ่งบาทสองอ่าเห็นไหมบาทหนึ่งบาทสองอันนี้มันหายไปบาทมันยุบบนบาทไปนะครับเห็นไหม อันบาทสามอันนี้เนี่ยบาทสามเห็นไหมลงด้วยเสียงตีนะครับเห็นไหม อ่ามาอันนี้คือบาทสามเห็นไหมโอเคนะครับ อ่ายกยกเว้น <laughs> ยกเว้นอันนี้เนี่ยไอ้สองอันเนี่ยมันยุบลงบาทไปแล้วเห็นไหม มันก็กลายเป็นอันนี้เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยเป็นยุบลงบาทนะครับเห็นไหมเนี่ยอัน เนี่ย บาทบาทที่หนึ่งเนี่ยเนี่ยเป็นเป็นยุบลงบาทนะครับมันจะบาทที่หนึ่งนะครับเห็นไหม <laughs> ยุบลงบาทนะครับมันก็กลายมันหายไปบาทนึงครับมันหายไปบาทเออแล้วเปิ้นเนี่ย <laughs> เปิ้นเนี่ยใดเปิ้นเนี่ยก็เขียนกันอย่างนี้แล้วครับเห็นไหมอันนี้มันเป็นอัน มันเป็นอันตอนที่เปิ้นจะจบแล้วครับอ่าเป็นบาทจบอ่ะ <laughs> ความจริงของเปิ้นจะจบแล้วเนาะ <laughs> ก็ไปจบเจ้าๆอ่ะมันก็ไปต่อได้ไหม อ่าความจริงอันนี้มันเป็นบาทจบนะครับเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยบาทจบนะ ไม่เชื่อเราไปพอนะไปเทียบดูนะครับที่บาทจบนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ครับเฮามาโลไล่ดูฉันตลักษณ์เลยนะครับอ่าป้นยุบรวมบาทกันอย่างไรเพื่อมันไปสู่บาทจบได้ <laughs> โอเคนะครับเอามาไล่ก่อนแล้ว อ่า มาไล่ก่อนนะครับอ่าเห็นไหมอ่าฉันตลักษณ์นะครับไล่ฉันตลักษณ์ อ่าเริ่มจากอ่านบทบทที่สิบแปดนี่เลยแล้วบทย่อยนะครับเห็นไหมวรรคที่หนึ่งอ่า อันวรรคที่หนึ่งของบาทที่หนึ่งนะครับอันนี้เป็นบาทที่หนึ่งนะครับเห็นไหม อ่าเอาดูดูก่อน บาทที่หนึ่งนะครับบาทที่หนึ่งเห็นไหมเนี่ยเนี่ยท่านดูดูท้ายนี่ท้ายนี่เห็นไหมอ่าท้ายเนี่ย บาทที่หนึ่งนะครับบาทที่หนึ่งไงมาอ่าลงลงด้วยเสียงสามัญครับอ่าบาทที่สองอ่าลงด้วยเสียงอันโทพิเศษโทเมืองนะครับอ่าเห็นไหม อ่ามาแล้วก็อันบาทที่สามมันจะต้องลงด้วยเสียงตีครับอ่ามาลงเสียงตีเพ่ <laughs> มันยุบลงบาทไปแล้ว อ่าอันนั้นมันยุบลงบาทไปแล้วเสียงตียุงเว้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่คือบาทสามนะครับ <laughs> เสียงตีนะครับมาโอเคนะครับเอามาไล่ก่อนนะครับ อันนี้เป็นบาทปกติก่อนนะครับบาทปกติอ่าเอามาไล่ก่อนนะครับ อันใต้อ่า ใต้วรรคที่หนึ่งอ่าใต้วรรคที่หนึ่งอ่าของบาทที่หนึ่งนะครับเห็นไหมเปิ้นบอกว่าลงด้วยเสียง สามัญก็ได้จัตวาก็ได้หนอหนอนะครับหนอเออเป็นเสียงอันจัตวาครับโอเคนะครับเห็นไหม อันวรรคที่สองลงด้วยเสียงตีครับอ่าสั้นก็ได้ยาวก็ได้น้อยเออเป็นเสียงตียาวครับโอเคนะครับ วรรคที่สามมาลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองเออสร้อยเออสร้อยเป็นเสียงโทพิเศษโทเมืองนะครับไอ้แม่เนี่ยเนี่ยโอเคนะครับ ไอ้โทเมืองโทพิเศษเนี่ยมันเป็น สำเนียงของไตยวนนะครับเออแบบว่าไตยวนเจียงแสนไตยวนเจียงใหม่ ไตยวนสีคิ้วไตยวนสระบุรีไตยวนราชบุรีเหมือนกันหมดก็คือไตยวนนั่นนะครับเห็นไหมสร้อยสั้น <laughs> ฮือ มัน มันเป็นอย่างนี้นะครับเสียงของมันนะเห็นไหมอันว่ากี่สี่ลงด้วยเสียงสามัญก็ปันเออเนี่ยได้ไปแล้วอันนี้บาทที่หนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นบาทที่สองแล้วครับบาทที่สองปนบอกว่าใต้วรรคที่หนึ่งของบาทที่สองเออปนบอกว่าลงด้วยเสียง ตีสั้นก็ได้ยาวก็ได้เนาะเออเนาะเป็นเสียงตีสั้นครับเห็นไหมนั่นนี่เป็นเสียงตีตีตียาวเห็นไหมอันนี้ตีสั้นนะเนาะเห็นไหมนั่นตียาวนะเนาะ <laughs> โอเคนะครับ วรรคที่สองลงด้วยเสียงอันอ่าจัตวาครับหันเออหันนะครับ อ่ามาวรรคที่สามลงด้วยเสียงสามัญครับฟันฟันนะครับอ่าโอเคนะครับ อันวรรคที่สี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองสั้นใช่ไหมได้ละหนึ่งสองนะอันนี้มันเป็นบาทยุบลมบาทเอาไปดูอันบาทสามนะครับปกตินะครับเห็นไหมเนี่ย อันนี้บาทสามปกติอยู่ลุ่มนี้นะครับเห็นไหมเนี่ย อันวรรคที่หนึ่งเออลงด้วยเสียงสามัญหรือจัตวาเห็นไหมอันสละอันสละอ่า อันจัตวาครับอ่า จัตวาสละสละนะครับ อันวรรคที่สองลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองเต้นเต้นนะครับเต้น วรรคที่สามมันลงด้วยเสียงอัน สามัญครับลงด้วยเสียงสามัญนะเนี่ยคือบาทปกตินะครับเห็นไหม <laughs> บาทที่สาม ลงด้วยเสียงสามัญนะครับกำเป็นเสียงสามัญไหมวรรคที่สี่ลงด้วยเสียงตีสั้นก็ได้ยาวก็ได้ละเออเป็นเสียงตีสั้นตีตายนะครับเห็นไหมอันเนี้ย หนึ่งสองสามใช่ไหมอันนี้บาทที่สามนะครับ บาทหนึ่งแล้วก็บาทสองนะครับอันนี้มันเป็นยุบรวมบาทนะครับ <laughs> ก็คือเพิ่นเอา บาทสามอันนี้นี่ของบทตัวเนี้ยบทตัวเนี้ยกับบาทหนึ่งของบทที่สิบเก้าเนี่ยยุบรวมบาทมันกลายเป็นนะบาทยุบรวมบาทเนี่ยเออเพิ่นเนี่ยอันยุบกันยังไงครับเออเพิ่น เปิ้นเอายุบกันเนี่ยเพื่อจุดประสงค์เพื่อจะเอาไปแปลงอันนั้นอันอันบาทจบนะครับเห็นไหมเห็นไหมเอามาไล่ก่อนแล้วครับเห็นไหม เอามาไล่ก่อนนะครับเห็นไหมเนี่ยนะอันเนี้ยเนี่ย อันบาทของยุบรวมบาทเนี่ยเห็นไหม ใต้ที่หนึ่งของอันอ่าวรรคที่หนึ่งอ่าใต้วรรคที่หนึ่งของบาทบาท ยุบรวมบาทเห็นไหมเห็นไหมไปเออเห็นไหม เสียงสามัญครับเห็นไหมอ่ามันก็คือ อ่าถ้าจะเป็นอันบาทที่หนึ่งวรรคที่หนึ่งบาทที่หนึ่งนี่ก็ยังได้หรือ วรรคที่หนึ่งของบาทที่สามนี่ก็ได้ไหมมันมันก็ได้ถึงสองอย่างนะครับไหมอันวรรคที่สองลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองเออดันนะดันไหมดันเห็นไหม อ่าถ้ามาเทียบอันอันอันรูปนี่เรา ของบาทสามเนี่ย วรรคที่สองอ่าของบาทที่สามเนี่ยเนี่ยลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองเต้น ดันเนี่ยเหมือนกันก็สองวรรคนี่เหมือนกันนะครับเห็นไหม ต่อไปแล้วครับมา อันนี้อันเป็นบาท บาทที่สามนะครับเมินเมินกำบนลงเสียงสามัญนั่นนะครับเห็นไหม แล้วก็อันอันลงด้วยอันอันเนี่ยเสียงตีนะครับละละนะครับมันขึ้นไปเสียงตีมาเห็นไหมอันนี้มันเป็นอันเป็นจันนี่นอ มันลงเป็นไม่เอกโอ้ไม่ใช่ได้นะ แล้วก็ยอฟังเนี่ยโอเคนะครับเออมันลงยอฟังไหมอันนี้เปิ้นต้องละกันเนี่ยเนี่ยเห็นไหมก็พ่อเปิ้นเอาสองอันบาทมายุบรวมกันนะครับเออเห็นไหม สองบาทยุบรวมกันเพราะอย่างเรามาดูไล่อันนี้ก้อนเนี่ยเนี่ยเนี่ยไล่ก็ไอ้ยอฟังเนี่ย ไอ้ยอฟังนี่มันมาจากไหนก็เอ๊ะนี่เนี่ยเนี่ยหวันปันเนี่ยเนี่ยมันตายอันเป็นฉันทลักษณ์ของวรรคที่สี่ของบาทที่หนึ่งแล้วครับของท่านพญาพรหมมันมี สามัญสามัญหรือจัตวาสามัญเต้านั้นนะก็ยอฟังเออยอฟังเห็นไหม ยอฟังนี่มันเป็นอัน อันฉันทลักษณ์ของอัน วรรคที่สี่ของบาทที่หนึ่งปุ้นนะครับเออโอเคนะครับอันนี้ไหม ก่อนจะหน้าลงฟังเนี่ยกำหน้าเนี่ยพญาพรหมเปิ้น เปิ้นอันอ่ามีสองเสียงนะครับสามัญหรือจัตวานะก็ยอฟังสามัญสามัญวันปันเออวันปันเสียงจัตวาสามัญโอเคนะครับไหม อันแต่อันนี้ล่ะเนี่ย แต่วรรคที่สามเนี่ยเปิ้นจะอันแต่งขึ้นมาใหม่นะครับอ่าแต่งฉันทลักษณ์ขึ้นมาใหม่ก็คือลงด้วยเอกทรงนะ เอกทรง อ่าอะไรนอเนี่ยเนี่ยเอกทรงมันเป็นอย่างไรครับเออก็อันเนี้ยเปิ้นอันเอกทรงนี่นะ เปิ้นหันเสียงตีอยู่ที่ไหนไม่ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเสียงโทพิเศษอยู่ที่ไหนไม่ได้เนี่ยเปิ้นจะพยายามหาเอกทรงเข้าไปใส่นะครับเห็นไหม เอกทรงเนี่ยเนี่ยเนี่ยมามาอยู่ใต้ ใต้วรรคอันบาทอันอ่าบาทอันยุบลงบาทเนี่ย วรรคที่สามของยุบลงบาทหรืออันบาทจบนะครับบาทจบ บาทจบนะครับเปิ้นจะขึ้นกันอย่างนี้นะครับเห็นไหมแล้วก็ลงด้วยอันวรรคที่สามนี่จะลงด้วยเอกทรงนะเอกทรงนั้นมันมีอยู่สี่แบบนะครับ ก็คือไม่เอกเสียงเอกนะครับไม่เอกเสียงโทเห็นไหมอ่าสองอย่างนั้นนะครับแล้วก็เสียงเอกแล้วก็เสียงโทนะเนี่ยสี่แบบนะไหมสี่แบบ อ่านอนอเนี่ยเนี่ยนอเนี่ยเป็นไม่เอกเสียงโทนะครับเนี่ยนอเห็นไหมเนี่ยนะแล้วก็มี เมื่อลงด้วยเอกส่งแล้วอันจะมีการเสียงตีกำกับอยู่ตรงหน้า <laughs> นี่เออเป็นเสียงตียาวครับเห็นไหม อันอันสั้นก็ได้ยาวก็ได้นะครับเห็นไหมโอเคนะครับเห็นไหมเสียงตียาวครับเห็นไหมนี่นอเนี่ยเห็นไหม เสียงตีแล้วก็ลงด้วยเอกส่งแล้วก็ลงด้วยยอฟังเว้อันท้ายวรรคที่สี่นะอันเนี้ย อันนี้มันเป็นอันอันอ่า เปิ้นฮ้องว่าบาทถ้าสมมติว่าเป็นบาทจบเนาะเห็นไหม เจือก หายไป ข้าวเครือด้นดัน เป็นจะอีจะนี่จะจะนี้นอ ยอฟัง แล้วก็ลงด้วย ก่อนแลนายเฮยเห็นไหมเนี่ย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 เขียนให้ดูก็ได้นะ ก่อนแลนายเฮย เห็นไหมถ้าไม่เชื่อแล้วเราไปศึกษาดูนะครับเห็นไหมเห็นไหม เป็นจะนี่นอยอฟังก่อนแลนายเฮยนะครับอ่าพอดีเปิ้นมาจบเตื้อเปิ้นก็บอกใส่ก่อนแลนายเฮยนะครับเห็นไหมอ่าเห็นไหม มันก็กลายเป็นอันยุบลงบาทธรรมดาเนี่ยโอเคนะครับมันมีหลายที่นะครับอ่า ข้าวพญาพรหมมันมีอยู่ประมาณสิบสี่ สิบห้าที่นะครับ อันข้าวหงหินมันมีอยู่อัน ประมาณสาวกว่าที่นะครับอ่าอ่าอันข้าวอันเจ็ดร้อยปีของท่านมหามณีโอ้โหมีสาวสามสิบที่พวกนะครับมีนักนะครับอ่าโอเคนะครับท่านก็ไปพอนะครับ โอเคนะครับอันนี้มันเป็นอันยุบลงบาทนะครับมา เอาสองบาทมันยุบลงกันแล้วต่อไปมันก็จะเป็นบาท บาทที่สองเนี่ยได้ไหมเนี่ยบาทที่สองได้ไหมมันหายไปบาทแล้วแล้วก็เห็นไหม อันบาทที่สามของอันบทที่สิบแปดเนี่ย กับบาทหนึ่งของบทที่สิบเก้าเนี่ยยุบกันเออมันเหลือ บาทเดียวเห็นไหมก็เลยเอาเขียนไว้เป็นบาทหนึ่งของบทสิบเก้ามันเป็นอีมาวัก อันนี้ต่อไปเป็นบทสิบเก้านี่อัน บาทที่สองนะครับบาทที่สองเห็นไหมหรือบาทก้อมข้าวก้อมเนี่ยท้ายที่หนึ่งของบาทที่สองบนว่าลงด้วยเสียงตีสั้นก็ได้ยาวก็ได้วักเออเป็นเสียงตีสั้นตีตายครับเห็นไหม อันวักที่สองลงด้วยเสียงอันจัตวาครับหลังหลังใช่ไหมอ่า อ่า วรรคที่สามมาลงด้วยเสียงสามัญครับยังยังเห็นไหมยังอ่า ยังเห็นไหม อันวรรคที่สี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองเล่นเล่น อ่าโอเคนะครับเห็นไหม ต่อไปอันเนี้ยมัน บาทสองได้แล้วก็ต่อไปก็เป็นบาทสามที่เขาอู้ไปตะกี้นะเห็นไหมเนี่ยอันนี้ก็คือบาทสามเห็นไหม โดนยุบลงบาทไปก็เหลือบาทเดียว <laughs> อยู่ตรงนี้นะก็คือยุบลงบาทก็บอกแล้วนะครับว่าเป็นอันเปิ้นจะเอาไป เอาไปแปลงอันอัน ไอ้บาทจบอ่ะบาทจบเปิ้นจะขึ้นอย่างนี้นะครับแม่นะอัน เจือกหายไปข้าวเครือดันดนเป็นจะนี้น้อยอฟังก้อนเลยนายเฮยเนี่ยเปิ้นลงข้าวอย่างนี้นะครับ <laughs> เอาละเอาละ ท่านท่านรู้แล้วนะครับว่าอันอัน อ่า เปิ้นเปิ้นก็อัน อ่ายุบลมบาทวันนี้มาถึงยุบลมบาทนะครับก็บอกกันแล้วนะครับมาโอเคนะครับ อ่ายุบลมบาทบอกหูแล้วครับโอเคนะครับ อันไอไอไอเอกทรงนะอันนี้เอกทรงนะเห็นไหมเอาจะเน้นเอกทรงนะครับมาอ่าแต่ผมเองอะผมจะเน้นอยู่อาจจะ สามสี่อย่างนะครับไอ้มาเน้นสามสี่อย่างก็คือเอกทรงนะก็เอกทรงนะวันนี้บาอธิบายอย่างนักละตัง <laughs> สัมผัสนอกสัมผัสในเอาอธิบายไปหลายเทื่อละ เอกทรงนะครับไอ้แม่พออธิบายตัวเนี้ยนอเนี่ยเอกทรงเอกทรงก็คืออันอันเปิ้นหันเสียงตีนะครับอยู่ที่ไหนไม่ได้เสียงโทพิเศษอยู่ที่ไหนไม่ได้เปิ้นจะพยายามหาเอกทรงเข้าไปใส่นะครับไอ้แม่เอกทรงก็บอกว่ากี้ละ ก็คืออันอ่าไม่เอกเสียงเอกนะครับอย่างเช่นเนี่ยบอเนี่ยไม่เอกเสียงเอกอะไม่เอกเสียงโทนะข้าวเห็นไหมข้าวเห็นไหม เออเสียงเอกนะครับเสียงเอกอ่า บาทอ่ะบาทเนี่ยเสียงเอกเห็นไหม เสียงโทเสียงโทเสียงโทอ่าเสียงโท <laughs> เสียงโทมีก่อน <laughs> เออ เออเจนเจนใช่ไหมอันนี้เออเจนเจนอันนี้เขาไม่ใช่ อันนี้มันเป็นไม้เอกเสียงโท อ่าโอเคนะไงมาอย่างเช่นมอกเออ อันอ่า นอกนอกอ่าเนี่ยเห็นไหมอย่างเงี้ยเงี้ยอ่าอืมอันนั้นคือเสียงโทใช่ไหมเขามาไล่กว่าเรามาแล้วท่านจะเข้าใจว่าไอ้นี้นอเนี่ยอ่ามันนี้นอลงลงเลยเอกทรงเนี่ยโอเคนะไงมาเขามาไล่กว่าเราไหม อ่าเหมือนเจือกอืมอ่าหนอนะก็เจือกหนอใช่ไหมอ่า ยืดยาวอ่ายืดยาวนี่เป็นอันยอยอนะก็ยอยออักษรกู้นะครับแล้วก็บอน้อยบอเห็นไหมอันนี้เป็นเอกทรงนะครับเห็นไหม เป็นเอกทรงนะครับเห็นไหมบอทรงน้อยเป็นไม่เอกเสียงเอกนะครับสุดเจน ข้าวซอย ซอยข้าวนี่มันเสียงโทนะก็เห็นไหมไม่เอกเสียงโทเจนก็เป็นเป็นไม่เอกเสียงโทนะก็เห็นไหมตึงเจนตึงข้าวเห็นไหมทรง ทรงซอยอ่าเนี่ยเป็นเอกทรงนะเอกทรงเห็นไหมทรงซอยโอเคนะครับมาแล้วก็ลงด้วยหวันปันโอเคนะครับ อ่าข้าวนั้นเนาะเจือกเจือกกับเสียงโทนะครับไหมข้าวกับเสียงโทใช่ไหมเนี่ยเนี่ยก็คือเอกทรงนึกกู้นะ ส่งถึงนั้นส่งถึงเนาะใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเอกทรงนะครับส่งถึงนั้นถึงเนาะอ่าเนี่ยเนี่ยอันนี้เอกทรงนะเนี่ยเป็นเอกทรงนะเจือกนะไหมโอเคนะครับ ส่งถึงนั้นส่งถึงนอกเห็นไหมแล้วก็นั่นเนาะนี่เป็นนอนอเห็นไหม เพียบพ่อมันเป็นผอผอเห็นไหมพ่อฮือฮือนี่มันเสียงโทพิเศษใช่ไหม อ่านพ่อเนี่ยเป็นไม่เอกไม่เอกเสียงเอกนะครับพ่อส่งฮือเนี่ยเอกส่ง อันนี้เปิ้นฮ้องว่าเอกส่งนะครับเห็นไหม อ่า ส่งฮือนี่นะครับแล้วก็ฮือหันนี่เป็นหอหอหันอักษรกู้ใช่ไหม เมินไป ตัดฟันตัดกับฟันเนี่ยเป็นการสัมผัสเลือนๆนะครับเหลือข้าวสั้นๆสั้นๆนี่มัน เป็นคำซ้ำวนนะครับก็คือสั้นนะก็สั้นสั้นๆโอเคนะครับแล้วก็แทงมาปอมันข้าวเนี่ยเนี่ยข้าวเนี่ยเป็นไม่เอกเสียงโทนะครับอ่าส่ง ส่งสั้นๆเออโอเคนะส่งสั้นๆโอเคนะเห็นไหมอ่านี่คือเอกส่งเนี่ยจะอธิบายคำว่านอเนี่ย อันเจือกหายไปข้าวเครือ อ่าโดนดันโดนดันมันเสียงโท พิเศษเป็นดอดอข้าวเครือมันเป็นคอคอใช่ไหมอันข้าวเนี่ยมันเป็นนั้น ข้าวนี่มันเป็นไม่เอกเสียงโทนะก็ส่งด้นส่งดันอ่าโอเคนะมาโอเคเป็นจะนี่นี่นอนอนอเป็นเอกส่งนะเป็นเอกส่ง เอกส่งมาลงใต้เนี่ยไหมนี่นออันความจริงพวกเราเอกส่งนะอันอันนี้เอา เอาเอกไอ้ไปไปลงหลังคำนี้โอเคนะอันอันทั่วไปแล้วมันต้องเอกส่ง อันนี้มันปิ้นจะลิ้นกันหน่อยเพื่อจะจบแล้วเราครับเห็นไหมเป็นจะนี้นอยอฟังนะครับเสียงสมันสมันนะครับอ่าเห็นไหมอ่า ระวังวักเออระวังวักวักมันเสียงอัน วักมันเสียงตีครับเห็นไหมระวังแล้วก็ถึงละถึงวางเนี่ยเสียงเอกถึงกู้นะครับเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเสียงเอกถึงกู้นะทรงวักเห็นไหมเสียงเอกถึงกู้นะเอกทรงนะครับ บาดหน้าอ่าบาดหน้าหน้านะมาหน้านี่มันเป็นอันหน้าเสียงโทพิเศษอันบาดเนี่ยเนี่ยบาดนี่มันเป็นอันเสียงเอกโดยกำเนิดนะครับส่งหน้าอ่าเนี่ยเอกส่งนะเอกส่ง บาดหน้าบาดหลังบาดหน้าแล้วก็บาดใช่ไหม บาดหน้าแล้วก็บาดหลังมันเป็นคำซ้ำวนนะครับคำว่าบาดเนี่ยมีสองคำบาดหน้าบาดหลัง เนื้อเรื่องยังอืม เนื้อเรื่องยังอ่าถึงเนื้อถึงเรื่องมันเป็นการสัมผัสแบบสระเอือสระเอือนะครับอ่าโอเคนะครับ กองกันม้วนเล่นไอ้กองกันนี่มันเป็นอันกอกอนะครับกอกออ่ากองกันเนี่ยอ่าเป็นอันอักษรกู้นะครับกอกอ อ่าโอเคนะครับ แล้วก็ลงเลยม้วนเล่นม้วนเล่นมันเป็นอันเอกส่งนะครับอ่าม้วนเนี่ยเป็นไม่เอกเสียงโทนะก็ส่งเล่น โอเคนะครับไม้ลือสละ จักปลาตื่นเต้นอ่าเต้นนี่มันอัน จักปลาตื่นเต้นเต้นนี่มันเสียงอัน โทพิเศษโทเมืองนะครับอันตื่นเนี่ยเป็นอันไม่เอกเสียงเอกนะครับ ตื่นทรงเต้นเห็นไหม ตื่นทรงเต้นเป็นเอกทรงนะครับเห็นไหมเอกทรงเต้นแล้วก็แถมมาป้อมเป็นตอตอ เมินเมินกำซ้ำวนนะครับเมินเมิน กำเหมือนเหมือนกำอ่าก็เอาละอ่าอันนี้มันโผล่มาเลยปกติมันมีสองตัวนะพอดีมันก้าก็ก็บอเนี่ยมันเอาไปยัดใส่ได้ เหมือนเหมือนกำก็เอาละมันมันมันเป็นอันไอ้กำนี่มัน อ่าสั้นอ่ะกำสั้นก็สามารถอยู่สามกำได้ ก็เอาละเห็นไหมละมันเสียงตีไหมอ่าเออเสียงตีสั้นตีตายไอ้ก้อเนี่ย ก้อนี่มันเป็นอัน ไม่เอกเสียงโทนะครับเห็นไหมก้ออ่าก้อไม่เอกเสียงโท เขียนว่าก้อนะครับแต่อัน เวลาอ่านข่าวเดี๋ยวเพิ่นอ่านเป็นก้อนะ <laughs> เหมือนเหมือนกำก็เอาละเขียนอ่านว่าก่อนะก่อ <laughs> มันเป็นเอียค่าวโบราณมันเป็นอีนะครับเห็นไหมอ่าเอาละ ท่านหาได้ยังครับอันเนี้ยยุบลงบาทเห็นไหมอันเนี้ย ที่ว่าเอกทรงนะเอกทรงนะที่ผมไล่เอกทรงก็ดูไล่มาอันนี้ก็คือเอกทรงเห็นไหมนอนอมันเป็นไม่เอกเสียงโท แล้วอันนี้กำกับอยู่ตั้งหน้าเห็นไหมเนี่ยปกติถ้าเอกทรงแล้วเพิ่นเอาว่า เปิ้นเอามาไว้ตั้งหน้านี้นี่หรอกเอออันนี้น่าจะเป็นเอกตามเนาะ <laughs> เอกตามไม่ใช่เอกทรง <laughs> เออแต่ก็ถือว่าเป็นเอกทรงนั่นละเออก็กำเอกทรงโอเคนะครับเอาละท่านหันเนี่ยครับอันเนี้ยคือยุบลงบาทนะครับ <laughs> ท่านมาเข้าใจนะท่านก็ไป อ่า ไปไล่พ่อทวนพ่อนะครับอ่ามันมันเป็นอันเป็นข้าวอันโบราณที่เปิ้นเปิ้นอย่างนี้นะครับมันเนี่ยเนี่ย <laughs> เปิ้นไม่ใช่ว่าเขียนไปเรื่อยนะครับเห็นไหมเนี่ยบางคนนะครับเออ อัน <laughs> ร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยเอออัน กวีละนาวอ่ะเอออันนี้เปิ้นเขียนผิดเลยเนี่ยมันตกไปตกไปบ้านหนึ่ง <laughs> เขียนผิดเออบางคนมันก็เอาพระโรเปลี่ยนแผวพ่อโคมันนะเปิ้นฮ้องว่า <laughs> อันนี้มันนั่นเปิ้นเขียนกำเมาเฮก้า <laughs> หลงลืมอ่ะหลงเมาอ่าบางคนเนี่ยโธ่เปลี่ยนแบบด็อกเตอร์ปุ่นนะเอออันนี้มันเป็นข้าวไม้ <laughs> ว่ากันไปเลยนะครับผม ก็หันแล้วยังครับตามที่ผมอธิบายทุกจุดทุกจุดมาเนี่ยโอเคนะครับอันนี้คือข้าว ข้าวที่เปิ้นจะเอาไปแปลงเป็นบาทจบนะครับอันนี้เนี่ยเป็นบาทจบก่อนจะลงก่อนแลนายเฮยนะโอเคนะครับ <laughs> เอาละท่าน ท่านไม่เชื่อผมก็ไปดูบาทจบนะครับมันเป็นอีกอนะครับอ่าโอเคนะครับอ่าวันนี้เราเอา มาเล่าข้าวต่อเลยนะครับอ่าโอเคนะครับอ่าบทที่สิบแปดครับครับก่อนจะไปขอจิ้มน้ำหมดนะครับ เหมือน เหมือนเจือก หนอ ยืดยาวบ่น้อย สุดเจ้นเข้าซอย หวันปัน เจือก ข้าวนั้น นะ เพียบพอฮือหาน เมินไปตัดฟาน เหลือข้าวสั้นๆ เจือกหายไป ข้าวเครือดน ดัน เป็น จะนี้นอ ยอฟัง ระหว่าง วัก บาทหน้าบาทหลัง เนื้อเรื่องยังกองกันมวนเล่น ไม่ลือสละ จักปาตื่นเต้น เมินเมินกำก็เอาละ เมินเมินกำ ก็เอาละ แลนายเฮย ครับ จบไปแล้วอัน บทย่อยนะครับที่สิบแปด สิบเก้าเพราะว่าอัน มันมียุบลมบาดนะครับขอท่านไปศึกษานะครับยุบลมบาด ไม่ใช่เพิ่นเขียนผิดนะครับไม่ใช่เพิ่นเขียนกำเมาไม่ใช่ว่าเป็นข้าวไม้นะครับอ่าผมอธิบายให้ดูแล้วมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ท่านก็ไปศึกษากันนะครับ ครับวันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ